14 ตุลา 67 นะครับ เดี๋ยวพาชมบ้านสวนบ้างนะครับ <coughs> แดงเล็กนะครับ เข้ากับแม่ตะขอเพชรนะครับนี่ แม่นี้แข้งหน้าเยอะมากนะครับ ขี่เร็วคมนะครับ แม่นี้ <coughs> เพื่อนมาฝากผสมนะ แม่นี้นะครับ <coughs> ทีคมคมๆเร็ว <coughs> ก็ อัปเดตลูกแม่มหานครนะครับ ให้กับพี่ที่จองไว้เนาะ สามตัวอยู่ครบนะครับ น่าจะเป็นตัวผู้สอง ตัวเมียหนึ่งนะครับ แม่นี้ก็ถ่ายขนละ ขนฟูมาเลยครับ ถ่ายขน <coughs> นั่นก็แม่ฝากผสมนะครับ <coughs> ไอ้ดุดำยังอยู่นะครับ ดุดำ ดุดำ ดุดำนะครับ นี่ ยังไม่มีใครเอานะครับ ยังไม่มีใครเอาตัวนี้ <laughs> ชุด พอแบ่งได้สักคู่หนึ่งจะมีชุดนี้นะครับ <coughs> จุกโกเซมบวกดำยมทูตนะครับนี่ พอแบ่งได้สักคู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ตัวผู้อยู่ห้าตัวนะครับ ตัวผู้เยอะ เนี่ยนะฮะ ตัวเมียสองตัวนะครับคอกนี้ <coughs> พอแบ่งได้อยู่ครับ สักคู่หนึ่งนะครับ <coughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ <coughs> นี่ ใครต้องการพม่าเลือดร้อยนะครับ ไปพัฒนาครับ แนะนำคอกนี้นะ ทีเร็วคมนะครับ ตะขอเพชรบวกแดงเล็กนะครับ นี่